แล้วพี่อย่างนี้นะ ยกขึ้นยกลงนี้นะ
อ่า
โอเค อ่ะช่วยกันเพราะมันไม่มีมือกดมันกดไม่อยู่ ขึ้นแล้วก็ลง อ่า อย่างนั้นแหละถูกละอ่ะขึ้นแล้วก็ลง อ่ะทำแค่สองอย่างกันแหละอึ๊บ ใช่ อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ชี้ ปึ๊บ ดูก้อน ก้อนที่คอ
บ่าโอ้แข็งไหมเป็นอย่างนี้ไหม
เมื่อก่อนเป็น
แล้วทำไงออกกำลังกาย
แกะเอง บี้อย่างนี้แหละ
มัน
ทรมานไหม
โอ้
หนูเคยแบบไหลไหลหนูติดอ่ะ
โอ๊ย เคยไปงัดกับลุงแต่ว่ามันตอนนั้นมันไม่ได้แข็งขนาดนี้แต่ว่าโอ้โหแค่นั้นก็รู้สึกทรมาน
อืม คือด้วยความที่เราเป็นหมอไง เราจะรู้ว่าเราต้องเอาตรงไหนออกใช่ไหม
อือฮะ
แล้วก็ หนูตอนที่หนูนวดเยอะๆนะไหล่หนูยกไม่ขึ้นเลยนะ
อ๋ออะไรคล้ายๆอะไรติดอะนะ
แขไหล่ติดใช่ไหล่ติดอยู่พักนึงแขนเนี่ยเอาไปข้างหลังไม่ได้
อืม
เฮ้ยแล้วถึงได้มารู้ตัวเองว่าแล้วมันนอนไม่สบายเลยนะมีความรู้สึกว่ามันนอนหลับไม่ค่อยดีต้องตะแคงพลิกอยู่นั่นแหละทั้งคืน
อืมอืม
จนวันนึงมานั่งขยับแขนเอ้าเฮ้ยไหล่กูติดนี่หว่า
อืม
โอ้โหพี่เอ้ยหนูยืดเองนะไอ้ท่ายกข้างหลังอะนะ
อืม
ทำจนทำจนปีกมันขยับได้อะ
อืม
แล้วเนี่ยกดเนี่ยที่หนูทำให้พี่ทุกท่าที่ทำเนี่ยนะคือหนูทำกับตัวเองทั้งหมดเลยหนูถึงรู้ว่าเออเนี่ยทำแล้วมันจะได้ผลดีจริงๆมันเห็นผลเร็ว แต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บยอมรับเลยว่าเออเจ็บเจ็บมาก แล้วทุกจุดที่กดไปเนี่ยคือรู้ว่าเออถ้าคนเป็นคอบ่าไหล่เป็นหัวเป็นความดันอะไรเงี้ยมันจะขึ้นหัว
ใช่เนี่ยกดมันก็ตื้อมาดิ
อืมมันขึ้นหัวหมด ไม่งั้นเราจะตอบลูกค้าไม่ได้หรือเราจะแก้ลูกค้าไม่ถูกอะถ้าเราไม่เป็นเองหรือไม่เคยเจอเอง ถึงบอกไงหมอที่ไม่ค่อยนวดหรือไม่ค่อยได้แก้ตัวเองอะเขาจะ
อืม
และจะไม่รู้ว่ามันควรจะทำตรงไหนแก้ตรงไหนอะไรเงี้ย เพราะเขาไม่กล้าทำตัวเองไงมันเจ็บใช่ไหมล่ะพอไปทำลูกค้าก็คิดว่าเออเดี๋ยวลูกค้าเจ็บลูกค้านู่นนี่นั่น แต่คือทุกอย่างอ่ะมันต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการอ่ะ มันต้องมีวิธีการอ่ะ เห็นไหมเห็นก้อนมันเนี่ย <laughs> ขึ้นเป็นลำเป็นลำ
อ๋อ
แต่มันโล่งจริงแล้วโล่งแล้วอยู่ได้นานอ่ะ